สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันในช่องนะคะรถกระบะรถครอบครัวมือสองเนี่ยวันนี้จัด Fortuner ตัวท็อปนะคะพี่ๆคันนี้นะคะแถมป้ายทะเบียนไปด้วยเลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะกับ Toyota Fortuner 2.8 Legender เป็นตัว Sigma 4 ขับ 4 นะคะตัว 4 Wheel ใครหาอยู่นะคะที่สำคัญได้เป็นตัว Black Top หลังคาดำนะคะ ตัวรถเนี่ยได้สีขาวสภาพสวยกริบป้ายทะเบียนเอาเลขนี้ไปเลยนะคะ ได้รถปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเลยนะคะ ไมล์แค่ 60,000 กิโลกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 1,289,000 บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์เนี่ยตกผ่อนประมาณงวดละ20,000 กว่านะคะ20,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะรายละเอียดตัวรถเป็นไงพารับชมนะคะสำหรับคันนี้นะคะไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็ Daytime Running Light เนี่ยมีให้ครบเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครบนะคะเซ็นเซอร์กระยาด้านหน้ามีให้นะคะ2ตำแหน่งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ โลโก้เนี่ยมาเดิมใส่กิ้งแบบนี้เลยนะคะป้ายทะเบียนเลขนี้เลยนะคะป้ายประมูล 7575 กรุงเทพมหานครนะคะ นี่ตัวรถบอดี้สวยกริบคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของล้อกันสำหรับคันนี้นะคะได้ล้ออลอย two-tone ปัดหน้าเงานะคะขอบ 20 นิ้วนะคะยางเนี่ยจะได้ยางติดตัวรถมานะคะปี 2020 เดี๋ยวหนูดูแลให้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะยางเนาะ นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกข้างนะคะพับและปรับไฟฟ้านะคะเป็นสีดำ piano black นะคะตัดด้วยสีดำด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กล้องก็มีให้นะคะ360 องศารอบคันนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ไฟกระจกแล้วเรียบร้อยพับปรับไฟฟ้านะคะบันไดด้านข้างติดตั้งให้จากศูนย์เลยคันนี้ กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานนะคะ rack หลังคาด้านบนมีให้เช่นเดียวกัน คันนี้มือเปิดได้ Smart Entry เป็นโครเมียมนะคะ พาชมด้านในโอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ยสภาพกริบสภาพน้องๆป้ายแดงนะคะคันนี้ออกห้างป้ายแดง1,900,000นะคะวันนี้เหลือเพียงแค่1,289,000เท่านั้นซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ตัวเบาะเนี่ยของเขาจะได้เป็นสี two-tone นะคะ สีครีมแบบนี้เนาะ สวยนะคันนี้สวยมากนี่ภายในนะคะ คอนโซลสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยเนาะนะคะ หลังคานะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวน็อตกันนี่น็อตเดิมเนี่ยคันนี้ไม่มีกระดิกไม่มีขยับไม่มีขยื่นเลยนะคะ ตัวรถไม่มีกลับสีตีลังกานะคะนี่พาชมเนาะตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะเห็นชัดเจนแบบนี้รับประกันนะในส่วนของบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมให้เนาะคันนี้นะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะก็จะได้เป็นคอนโซลนะสีแบบนี้เลยนะคะ สวยกริบนะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่งนะคะไฟ ambient light ไฟส่องสว่างให้นะคะข้างๆเนาะแล้วก็มาชมนะคะ เบาะตอนที่2กันนะคะนี่สภาพสวยตึงๆเลยตัวเบาะนะคะไม่มีช้ำไม่มีฉีกขาดนะคะปีกเบาะนี่คือแบบตึงๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ power outlet ด้านล่างนะ100 โวลต์เนาะ นี่รูเสียบ USB นะคะมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้านบนแบบนี้เลยนะคะสวยกริบคันนี้นะคะพร้อมใช้แน่นอนนะคะนี่แล้วก็มาดูนะคะในส่วนของด้านท้ายกันคันนี้ก็จะได้ไฟท้ายนะคะเดิมจากโรงงาน นะสปอยเลอร์หลังเสาอากาศครีบฉลามมีให้แบบนี้ไฟเบรกดวงที่3นะคะมีมาครบเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยมีให้นะคะรอบคันนะคะแบบนี้เลย4ตำแหน่งนะคะหรือว่า5ตำแหน่ง ประมาณ5ตำแหน่งนะคะเซ็นเซอร์กะระยะนะคะก็รอบคันได้เลยเนาะ นี่เป็นตัว 2.8 Legender นะคะนี่แล้วก็โลโก้เขาสีดำนะคะจะคาดด้วยสีดำแบบนี้โลโก้โครเมียมนะคะกระจกไร้ฝ้ามาพร้อมที่ปัดน้ำฝนคันนี้นะคะแล้วก็มือเปิดเนี่ยของเขาจะได้เป็นแบบไฟฟ้านะคะนี่มือเปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกัน นะคะคันนี้เนี่ยตัวเบาะของเขาเนี่ยก็จะสามารถแขวนเก็บได้แบบนี้เลยนะคะภายในเนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะสามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้ไม่มีคนนั่งนะคะแล้วก็พาดูนะตัวโครงสร้างนะคะนี่มาเดิมทุกจุดนะคะแบบนี้เลยนี่ตัวเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะเห็นชัดเจนนะคะรับประกันในส่วนของ body ตัวรถให้นะคะว่าเดิมทุกจุดแน่นอนนะคะนี่พาชมนะตัวนงตัวน็อตนะคะฝากระโปรงนะไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนเลยนะคะคันนี้นะคะเดิมๆเนาะ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงนะคะก็จะเก็บบริเวณตรงนี้นะคะนี่จะเป็นที่ที่เก็บเครื่องมือแม่แรงเนาะนะคะ มาดูด้านล่างกันนะคะในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะก็มีให้แบบนี้เลยเนาะ ยางอะไหล่มีให้ครบนะคันนี้นี่มือเปิดนะของเขาก็จะได้เป็นแบบ ระบบไฟฟ้านะคะเปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ มาชมนะคะออปชั่นนะคะฝั่ง คนขับกันเนาะได้อะไรไปบ้าง พาชม body ตัวรถนะคะสวยเดิมสีขาวมุกตัว black top หลังคาดำกุญแจเนี่ยจะได้เป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แผงประตูได้เป็น central lock ปรับกระจกออโต้ทุกบานนะคะระบบเนี่ยจะได้เป็น push start นะคะคันนี้เลขไมล์ 67,000 กิโลนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มี cruise control adaptive cruise control ให้นะคะแล้วก็เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะเฉพาะคนขับนี่สวยๆเลย ตัวนงตัวน็อตนะคะเดิมทุกจุดไม่มีกระดิกไม่มีขยับเขยื้อนสติกเกอร์ต่างๆนี่มีมาให้ครบแบบนี้นะคะ มาดูตัวรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะ สวยกริบนะคะเดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะแล้วก็ ในส่วนของจอกลางนะคะได้สัมผัส touch screen มี navigator นะคะ กล้อง 360 องศา กล้องถอยมีให้ครบ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ Bluetooth T-Link ได้ครบ ฟังวิทยุ FM AM ได้หมด แอร์ปรับออโต้นะคะ ให้แบบนี้ โหมดลงที่ลาดชัน โหมดขับ 2 ขับ 4 นะคะ ปรับได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะคะ Power Outlet Wireless Charger ก็มีนะคะคันนี้ แล้วก็ ในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ โหมดขับขี่ถึง 3 โหมดด้วยกันนะคะ Eco Normal Sport แล้วก็เบรกมือ manual นะคะ คันนี้ สภาพสวยภายในเนาะ สวยกริบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูพามาชมห้องเครื่องกันนะคะ มาดูห้องเครื่องกันนะคะ นี่ให้ดูตั้งแต่ตัวนงตัวน็อตเลย สภาพสวยกริบนะคะ โลโก้ปั๊มตาโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะคะ นี่ ให้ดูนะคะ แบบเต็มๆ แล้วก็แผ่นกันความร้อนเนี่ยอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะคันนี้เนาะนี่รอยเม็ดอาร์คต่างๆนี่คือแบบเห็นชัดเจนนะคะ พาชมนี่นะคะ ตัวนงตัวน็อต อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะคันนี้ แผ่นเพจเลขถังเนี่ยตรงรุ่นนะคะคันนี้ได้รถปี 2020 นะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ต่างๆนะคะดูแลให้ครบเลยเนาะกรองแอร์กรองอากาศนะคันหน้านี่ต้องบอกเลยว่าไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุนะ นี่ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเนี่ยสายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุด แล้วก็ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะสายไฟน็อตแต้มสีเดิมทุกจุดนะคะแบบนี้เลยนะคะพาชม สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.8 Legender นะคะ Sigma 4 เป็นตัว 4 Wheel นะคะ ได้รถปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 นะคะกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 1,289,000 บาท คันนี้รวมป้ายทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่เอาป้ายทะเบียนเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่ 1,259,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ ฟรีดาวน์ตกผ่อนค่างวดประมาณ 20,000 นะคะ 22,000 23,000 ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจคันนี้นะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัด ซื้อได้มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ท่านไหนอยากซื้อสดมีเล่มพร้อมโอน ราคาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะคะทักเข้ามา ผ่านช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ